ไปกันเลย
โอเค
ไปเลย ตะลุยเลยด่านนี้แหละ พี่โต้กดเลย
มาตะลุย
พี่โต้ก็กดเลย
ไม่พี่เจอจะ กระโดดไหม
นะโอเคอ่ะกระโดดเลย พากระโดดเลยนะ
เลือกกระโดด โดด
ใช่ อ๋อหงายท้องดิ ระเบิดเลยโห เฮ้ยดิ
โอเคกระโดดเลยนะ
ใช่
ดึง
อุ้ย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  <laughs> เฮ้ยได้3เหรียญนะเนี่ยเอ้ยยังได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อคันใหม่ได้อยู่ โอเค
เอา
ไปเลย
ดึง
เฮ้ยกระโดดตอนไหนบอกด้วยดิ ระเบิดเลยเนี่ย เอาไหม
กระโดดตอนสุดท้าย
ลาเอาใหม่ดิ
กระโดด กระโดด กระโดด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 
โอ้ โอ้ลอยลอยลอย
กระโดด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 
ลอยแล้วลอย
กระโดด
<laughs> เฮ้ยได้6 เหรียญแล้วนะ เราเอาไปซื้อรถเพิ่มได้อยู่นะ
เฮ้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้อีกนิดนึง แสงเปล่า แสงคันนี้เปล่า
ไม่แช่งเลย
เออเออเออโอ้
เอ้ย
ไม่เป็นไรเอาเหรียญไว้ก่อน แล้วทำไมพี่โต้กดกระโดดไม่บอกล่ะเกือบเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ย
ได้ยัง แล้วเรากระโดดยัง
พร้อมเลย
นี่กระโดด
วิว
กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด
เอ้ยดูหน้าจอเลย
กระโดดกระโดดกระโดด
เดี๋ยวดิโดนแสงแล้วเนี่ย
กระโดด
เฮ้ยไม่บอกเลย
ก็กระโดดเนี่ยท้องเลย
ได้เปล่า โอเค <laughs> เข้าเส้นชัยได้3เหรียญอ่ะ
ได้ยัง
ยังไม่ถึงเลย
เว้ย
ทำไมเขาไม่ให้ไปด่านใหม่ล่ะ ได้แค่ด่าน12เองนะ หรือเรายังไม่ชนะ
เรายังไม่ได้ชนะ ย่า
แล้วทำไงจะแซงได้เนี่ย รถเขาแรงจังเลย
ก็ติดสปีดดิ
เหรอ โอ้เราสตาร์ทคนสุดท้ายตลอดเลยอ่ะ เฮ้ย
อะไร
ระเบิดดิ ทำไมระเบิดเนี่ย
ก็กระโดดไง กระโดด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 
กระโดดก็ระเบิดดิ ยังไม่ถึงทางกระโดดเลย
ข้างล่างยังถึงยัง
ยัง
นี่
หรอก ยังไม่ต้องยังไม่ต้องอยู่ที่หนึ่งอยู่ โอ้ยที่โหลเลย อ๋อ โอ้แสงยัง
นี่
เฮ้ยได้6เหรียญนะ
ซื้อได้ยัง
ยังอีก14บาท
พ
จะซื้อเปล่า
อยัง
อีก14บาทเราก็ได้คันใหม่นะ อะไร อู้ไม่ดูทางเลย ดูทางก็ดิ อะไร มั่วเลยอ่ะ ไปดิ เป็นไรครับ เป็นไรครับ
ดึง
ลูกพี่เป็นไรครับ ไม่ขับแล้ว
อะไรล่ะ
<laughs> ก็ขับอะไรไม่รู้อะ อะไร ค้างเลย เฮ้ยได้3เหรียญละ อีก11บาท
เฮ้ย
นี่อีก11บาทก็ได้คันใหม่แล้วนะ
พอได้11 บาทแล้ว ก็ได้ไหมไหม
ได้เลยดิ อะไรไหมล่ะ เฮ้ยชนะชนะ อ๋อ เฮ้ยได้ตั้ง6บาทนะ ตีลัง
ได้ยัง
ยังอีก5บาท ตีลังการอบนึงเราได้ตั้ง3บาทนะ ลองดูดิ ก็กระโดดตีลังกาเลยได้3บาทเลยลองดูดิเอาลองดูดิ นี่ได้3บาทแล้ว เย้ได้คันใหม่แล้ว เอาเปล่าคันใหม่เปล่า เฮ้ยแรงอะ แรง
อุ้ย
ไม่พังหรอก
อุ้ย
โอเคได้คันใหม่แล้วซื้อเลยเปล่า
ไปเลย
ซื้อเลยนะ กดเองไหม
กดเอง
เอากด นี่เลยรถคันใหม่
มา
อ่ะมาดิ
ก็ เนี่ย
อะไร
ก็เลือกรถหน่อย
ก็ได้คันใหม่แล้วไง
แล้วคันนี้ได้ยัง
เลือกเลย ยัง
แต่ไม่รู้ ไม่ต้องอยากได้คันนี้
ทำไมอ่ะ
พี่จะอยากได้คันลายไฟ
โอ้ต้องเก็บตังค์อีกหลายบาทเลย800นี่ คันนี้ไปก่อนแล้วกัน ไปยัง
นี่ลายไฟยัง
ไปเลยนะ
วะเย้ลายไฟยัง
ไฟก็ได้ ไฟปลาหมึก หนาวป่ะ โอเคไปเลย ลุย ลุยเลยลุยดิดิลุยดิดิลุยดิ
ไม่ลุย
ลุยดิดิ
ไม่ลุยเลย
ลุยด้วย
ไม่
ลุยกันเถอะ
ไม่
ลุยดิลุยกันเถอะลุยกันเถอะ
<laughs> ยัง
ไปเลย โว้ย
<laughs>
โว้ย <laughs> เอาลุยกันเถอะ
เออ
ติดแอร์แล้วหนาว ลุยกันเถอะ
โอเคเดี๋ยวจะลุยโอเค
เอาไปเลยดิ
เอ้ยยัง
ไปดิ
โอเคเอ้ยยัง
ไปดิ ลุยกันเถอะ
เฮ้
โอเคเล่นพรุ่งนี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> จะเล่นพรุ่งนี้เหรอโอเคปิดเลยนะ
ไม่
ฮะจะได้เล่นพรุ่งนี้เปล่า เลือกยังไม่เสร็จเลยน่ะ
โอเค
โอเคไปดิ
เสร็จแล้ว
ไปเลย ไปเลยไม่ใช่กดเลขสิเลขเลขเลขด่าน
เออ โอ้นานไกลเลย
เออเอาดิ
นานสิเลย
ไปดิ เอาเล่นดิ กดดิ
เฮ้ย นี่
โอเท่อ้าวเขาหยิบเหรียญไปเราหมดเลย เขาหยิบเหรียญเราไปหมดเลยเมื่อกี้ เก็บไปหมดเลย มัวแต่ตีลังกาอยู่ วู้ อะไร ได้เปล่า เฮ้ยอะไร พอแล้วแค่นี้แหละ
ทำไมอ่ะ
ได้ 6 บาท
จะซื้อใหม่ได้
ซื้อยังไม่ได้หรอก เอา อะไรเดีย อะไร โอ้ยไม่ได้ไปแล้ว ไม่ได้ไปแล้วแหละ โอ้ยโอ้ยติวติวโอ้ อา <laughs> ไม่ผ่านเลยอ่ะ นี่ ถ้าตีลังกาจะได้3 บาท
โอ้ย
นี่
วะ
flip flip
วะวะเอาไปได้3 บาทแล้วจะได้ไหน
ไม่ได้หรอก รถคันละตั้ง800อ่ะ ต้องเก็บตังค์มาอีกนะ เยอะๆเลย เยอะเปล่า
ตัวเอาตังค์เยอะเลย
ก็ถึงจะได้รถไง
เอา ข้ามแล้ว
อ้อ
ถอยหลังดิ
อ้อ ไม่ได้เลย
ไม่
ให้พี่โต้กด กดเลยดิ โอเคไปเลย
ว่าเจ้าขนาด
คันนี้แหละ
สีอะไร
สีอะไรดีอ่ะ
เอาสี yellow ว่าสีน้ำเงินว่า
สีน้ำเงินเนี่ย
ได้เอาสีน้ำเงินล่ะ
เท่เท่
ไม่เอาอันนี้หรอ
โอ เคไปเลย
อยากได้อันนี้อ่ะ
อะไรนะ
โอ้ย
<laughs> ยังตังไม่พอนะ
อยากได้อันนี้
ยังตังไม่พอหรอก
ชื่ออะไร
ซื้อไม่ได้หรอก
กดกากบาท
ต้องเก็บตัง800นู่น
คือก็กดกากบาทไง
เออไม่ได้หรอก ปิดเลยเหรอ อ๋อปิดเกมทิ้งเลยเหรอ โอเค แค่นี้แหละ stop ท่านผู้ชมก่อน